มึงเอาลูกปืนลงใช่ไหมอะไรวะเฮ้ยไอ้ในในใน ระหว่างไทเกียวกับมิโนทอร์อันไหนจะดีกว่ากันวะฮะ อันไหนดีกว่ากันเนี่ยไทเกียวกับมิมิโนทอร์
ปิดเสียงนิดนึง โอ้เจออีกอันว่ะ
กดแล้วพี่นะครับขอบคุณมากเลยนะครับไทเกียวดีกว่าปะ อ๋อไทเกียวมันมีอะแต่ว่ามิโนทอร์รู้สึกว่ามันจะฮิวตัวเองได้ปะ ใช่ไหม
เสียงเข้าแน่เลยวะ แป๊บนึงนะครับ ขอกราบสวัสดีเมื่อที่เข้ามาดูการ live stream สดด้วยนะครับ ก็ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมถึงมีเสียง ของ Channel พี่เอเข้ามาเพราะตอนนี้ดูอยู่นะครับ ใช่หรอกนะ อ่าวันสิบเดือนเนาะ
มาทันนะครับมาทันนะครับมาทัน กำลังเล่น
อ่าเผื่อจะแบบ stream แล้วแบบจะเจอเนาะเออ
จ้า มากนะครับ เดินผ่านจรวดหน้าหลังสามช่องอย่างโหด วัดติวัดติลูก เจ็บครับ ก็ทำการ
ใจเย็นอย่าเพิ่งกันไม่นะ โอ้ยแรงไปว่ะ โอ้โหห้าอย่างนี้ด้วย ไม่น่าเลย โดนตัดนี่สวยเลยเนี่ย ใจเย็นสหาย โอ้ โอ้ลงคุกด้วยน่าสงสารจัง แปลเถอะนะเออ ไม่มีกล่องบินนะเซตเนี้ย เซตเดิมนั่นแหละ ก็เราเสียงเข้าขออภัยด้วยนะครับ
อยู่นะครับ
การซื้อต่อคือ บินอีก โอ้โหได้เห็นหน้าโคอี้แล้วจังหวะนี้ การซื้อต่อโคตรดีมีแต่นางฟ้าไปเนี่ยไม่น่าจะมีเนาะ โอ้โหเบิ้ลสองแบบหมูไม่ออกเป็นยังไงล่ะครับทุกคน ไปเล่นกันดีกันนะเผื่อจะเจอเอมินนะครับ คงไม่เจอหรอกเนาะ เผื่อจะเจอเอมินนะครับเพราะ live stream มันจะ ช้าแล้วก็เลยต้องกดก่อนนะ เอมินเปล่า ผมไม่ใช่เอมินว่ะ เจอโหดอยู่นะเจอ V V I P นะครับ อ๋อ โอ้ได้สี่ทำไมวะเนี่ย เพื่ออะไรเนี่ย คือแค่คูณสี่นี่ก็มันก็ มันก็ไม่ต้องการคูณแปดแล้วนะ โอ้มีใส่โล่ จี เอ็ม มาด้วย โหดว่ะที่ที่ใช้ได้เลย โอเครอดอยู่ ออกคุกไม่ออก โอ้ออกทำไมวะ ไม่เข้าใจทำไมเวลาเรา stream แล้วมันไม่มีคนดู แล้วพอเวลาแต่พอ stream เสร็จมันจะมีคนยอดวิวประมาณดูยอดวิวจะดูเยอะ เข้าไปดูช่องพี่เอกันหมดเลยเหรอ ช่องพี่เอมันขนาดนั้นเชียว โอ้โหฉลาด แต่ผมวางๆแต่ว่าผมเอาเราไม่ได้บัตรแดงมาแต่ก็ช่างเขาเถอะ ดีที่เขาไม่วาง เพราะถ้าเขาวางเราจะยิ่ง กดดันเพราะโคอี้มันการซื้อต่อเปอร์เซ็นต์เยอะ เขาก็ไม่วางก็ดีละ มีการแลบลิ้นส่งสัญญาณนะครับว่า โอ้โหไอ้บ้านี่อีกแล้ว ตรงนี้เนี่ยเราเบิ้ลสีสร้างแลนด์มาร์คนะ เบิ้ลสองอีก เขาน่าสร้างเลยก็เบิ้ลสองเนาะเพราะยังไงเราก็ไม่เอาหรอก ถ้าแปลนออกนี่ซวยเลย คือกลัวที่ว่าถ้าลงโซนถ่ายรูปแล้วไอ้สจี้มันไม่ออกนี่คือจะเป็นอะไรที่ ซวยปรักโซกเลย คืออะไรวะยิ้มมือเลยวะ เขาไม่ซื้อด้วยว่าสุดยอด ขอบคุณที่ผู้สาไม่ซื้อ เออไม่เห็นดาบนี่ใจแววใจแวว สิบสองเออเตรียมตัวตายได้เลย มา มาคุยกันหน่อยดี ไม่เด้งนี่แย่เลยเนี่ยอ่า โอ้สั่นล่วงด้วยแล้วมันจะเก่งขนาดนั้นเนาะ ถอยถอยสิบเอ็ดออกห้าบ้าไปแล้ว ไม่ออกอีก ใจเย็น เขาสั่นล่วงได้ยังไงแล้วเอ็นนี่หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังออกเลย จบแล้วแบบเนี้ย ถ้าเขาหยิบอันนี้ได้ เขามีไกด์เหรอไม่มี อืมไอ้นี่แน่เลยเกาะอะ เจ้าเมืองเราเอาเมืองเรา โอ้โหสั่นแบบนี้ไม่ร่วงเหรอ การล่วงสูงสุดแล้วแบบนี้ เอาเอาเอาลืมอะไรไปหรือโอ้โห ก็จะบอกว่าลืมอะไรไปหรือเปล่ามันบินต่อหน้าเลยครับช่วงวนี้ มันบินต่อหน้าเลยครับโอ้โห เราไม่มีนาฬิกาเนาะ แย่เลยออกหลุดหลุดโลกจังหวะนี้ ไหนลืมเลยไปแล้วเรามีไกด์ไกด์นะครับ โอ้กลัวเลยจังหวะนี้ สวยต้องเสียนางฟ้าถ้าซื้อไม่เข้านี่คือ เออขอไม่เห็นหน้าโคอี้ก็แล้วกันเบื่อแล้ว โอ้จะสร้างแลนด์มาร์กออกออกด้วยว่ะ สวยละ โอ้ยลำบากแล้วสหาย เบิ้ลสิบ โหแปดเลย เขายังไม่กันเกาะนี่ว่า แผนชั่วมาแล้วเขาต้องกลัวเกาะบ้างเนี่ยเก็บไปสองเกาะนะเออหัดกันซะบ้าง ต้อง double สองละ อ่า ถอยพันโอ้โห ถอยโคตรแม่นเลย แม่นเนี่ยกระจับวางจริงๆเลย โอ้ได้บินเฉยจังหวะนี้ อ้าวบินด่วนออกด้วย มีความอวยเล็กๆ เฮ้ยถ้าเหยียบสิบตายนะมาทับเราก็มาทับเรานี่เด้งดึงนะ ทำไมเขาถึงเบิ้ลมานะ เขามาทับเราก็ตายนะเพราะเรามีเด้งดึงอะ โหเต็มตีนจังหวะนี้ จะบินอีกเปล่าบินอีกก็โหดไป จะโอ้นายเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะนายดูถูกกันเกินไปแล้ว ไม่มีไกด์ใช่ป่ะโอเค สายเขาดู safe มากเลยนะใส่โล่เนี่ย โอเค โอ้โหโขงก็ยังเงียบอยู่นะครับจังหวะนี้ จะเล่นกีตาร์กีกีตาร์ไปแล้วโขงก็ยังเงียบอยู่นะครับ เกมจะพลิกเป็นเราแพ้แล้วนะตอนนี้เล่นไปเล่นมา เขาไม่มีโทรโข่งว่ะ โหสิบห้าล้านโคตรน่ากลัวเลย อยากตัดอยู่แต่กลัวจะซื้อไม่เข้าอ่ะไม่ใช่เลยหรอก เขาไม่โอ้มีกล่องบินน่ากลัวว่ะ ถ้าเขาบินเนี่ยต้องตัดนะเนี่ยทำไงดีวะเนี่ย ดูเขาจะบินปะ บินอีกแล้ววะ อะไรมันจะบินบ่อยขนาดนั้นวะ หก อ่า เรามันไม่ตัดอ่ะเนาะมันก็จัดการเขาไปเลย อ่ามาดูกันนะครับ นะครับโหเหนื่อยจริงเลย โอ้นี่เป็นรอบแรกที่ stream ไม่หลุดเลยเนี่ย รู้สึกลื่นเนาะ นี่ก็สี่ทุ่มแล้วอะ ก็หวังว่า stream เสร็จแล้วก็ลงแล้วหวังว่าจะมีคนดูนะครับทุกคนนะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูนะครับก็ช่วย ให้กำลังใจหน่อยเถอะ ช่วย กดสับตะไคร้ไว้หน่อยกดปุ่มสับตะไคร้เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเตรียมงานเตรียมอะไรเสร็จนี่โหมันยากนะมันเหนื่อยนะครับ ก็ช่วยนิดนึงส่วนกดปุ่มไลค์ก็ถ้าไม่ถูกใจไม่ชอบจริงๆไม่ต้องกดก็ได้นะครับ สับตะไคร้นี่ขอเถอะนะครับนะ ไม่ตาเลยไหมหรือว่าไง ต่อแล้วกันแล้วกันเนาะ โหแล้ววันนี้แข่งก็อยากจะบอกว่าโอ้โห คือมันหากันไม่เจอแล้วก็วุ่นวายคืออีกทีมนี่เขาแบบ ยอมแพ้เลยอะว่า เขาแบบไม่ว่าพรุ่งนี้เขาตื่นไปทำงานแล้วตีห้าเขาก็ไม่รู้เขาเลยแบบยอมแพ้ยอมแพ้โวไปเลยก็เลย ผมก็ยอมนะคือมัน มันเนี่ย คือมันจะสี่ทุ่มมันยังไม่ได้แข่งกันเลยอ่ะมันแบบ มันเป็นที่ระบบเกมมันหาหากันไม่เจอก็เลยน่าเบื่อเนาะเกมเศรษฐีเนาะ ขอบ่นหน่อยแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นแบบนั้นเป็นแบบแบบของเล่นหน้าใช้เช็ดเนี่ยจะดูโหด คือเราไม่มีตัดนางฟ้าเจ็ดสิบแล้วมันที่ดูดีอย่างอื่นแล้วไง มีแปนนะแต่ว่าตัวนี้ก็ต้องใส่แปน บินด่วนก็แล้วกันดูไม่ค่อยช่วยหรอกเนาะดูไร้ค่านิดนึงนะครับ บอกอีเวนต์หมดไปห้าร้อยเนาะ ทองประมาณสองล้านล้านอะไรประมาณนี้ อีเวนต์เล่นเหนื่อยเหนื่อย โคตรจะยากรวมไปนั่นแหละชีวิตเนี่ย เดี๋ยวรอดักพี่เอนะครับรอดักแป๊บหนึ่งเราเขาเล่นเสร็จแป๊บหนึ่งเราจะกดเริ่มบอกเขาแล้ว จะดักฆ่าเขานะครับอ่า เขาน่าจะช่วยเรานิดนึงนะแบบอวยให้เรานิดนึงเนาะพี่พี่เอนะครับ คุยกับพี่อวยละ ไม่รู้นะครับว่าเขาเล่นต่อป่ะเขาบอกเขาเครื่องร้อนนะครับตอนนี้ เครื่องร้อนนี่ไม่ใช่แบบเล่นเกมจนไฟติดนะเครื่องร้อนเครื่องเขาจะระเบิดนะครับไม่ใช่คนละอันเนี่ย นี่มุกหรือเปล่าเนี่ย เอาไม่เล่นแล้ววะ
จอตัวที่เก่งอะไรมากมายเนาะเออทำให้เราชนะได้นะครับ หากันเปิดลูกบาศก์แตงโมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดลูกบาศก์แตงโม
รอดักเขาแป๊บหนึ่งนะครับขอรอดักเขานิดนึงนะ ก็ถ้าเราเจอเขานี่ เราต้องทำการแก้แค้นนะครับ ทำให้เราแพ้อย่างน่าเสียใจเราเล่นคุณอาคิดว่าน้ำนิกเนี่ย ถอยลงคุกประจำไม่มีออกคุกก็แพ้ไปสิเนาะ ต้องมาทวงคืนเพชรเพชรที่เราเสียไปนะครับเป็นคนดีเนาะ ฝันไปเถอะเอมินพี่เอ ครั้งนั้นเราแค่อ่อยให้เฉยๆมันไม่ทางเกิดขึ้นครั้งที่สองหรอก เปิดบัตรเพชรก่อนบัตรแตงโมอะไรไม่มีหรอกเรากระจอก
เฮ้ยอันนี้มันยังไม่ reset หรือเปล่าวะใช่ไหม ไอ้เที่ยวรอบโลกอะมันยังไม่ไม่ไม่ทันได้รีนี่ว่า นะครับ เนี่ย มันยังเที่ยวได้อยู่นะครับเนี่ยใครยังไม่เที่ยวนะเว้ยลองลองไปเที่ยวดูนะ
โอ้ เที่ยวก็ไม่ได้หรอกยากจะตาย สุไลมานคงไม่ได้หามันไม่ทันไม่ไหว เพชรมันหาไม่ทันหรอกหาไม่เจอหรอก อยากเสีย ถ้าไม่เจอพี่เราเราอาจจะสบายนะพี่เอเขาไม่ปล่อยให้เราหรอก เร็วสิพี่เอ กลัวเหรอครับ
อ่านี่ไง
เขาไม่เล่นหรอวะ
เฮ้ยมันเดินทางรอบโลกเร็วกว่า การที่แค่ไปถึงปลายทางเพื่อ รับเงินไปเที่ยวรอบโลก คิดว่าใกล้จะจบแล้วนะครับไอ้เที่ยวรอบโลกเนี่ย ถ้าเราเล่นได้เลยนะเดี๋ยวเราเราเรานะครับ พรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้หรอกอาจจะเที่ยงคืนคืนนี้หรือเปล่าที่มันจะ reset ใหม่ ไม่แน่ใจ
ก็อยากจะบอกว่าเหลือหลายทวีปเลยอะ เนี่ยโคตรเยอะเลยก็เลยไม่อยากเล่นละเบื่อ
อ่าลูกบาศก์แตงโมนะครับมาดูกันว่าลูกบาศก์แตงโม
เบื่อจีเอ็ม แล้วค่ะโคตรยากเลย
ไหนบ้างขอไปเพชรขั้นต่ำสักเจ็ดสิบได้ปะ เพชรเจ็ดสิบได้ไหม เพชรเจ็ดสิบมาหน่อย โอ้ยเหนื่อยปั่นแตงโม
จัดใจลึกๆนะครับก็ เปิดบัตรแตงโมได้ของดีนี่
อ่านะครับทุกคนก็ ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะ
โอ้โหโคตรเซ็งเลย
ในการ stream ครั้งต่อไปนะครับ
พี่เอมีไม่เล่นแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับปล่อยเขาไปนะครับเขาไม่เล่นก็ไม่เล่นนะครับ
ทำให้สำเร็จนะครับใครที่จะทำก็ขอให้โชค นะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยนะครับก็ต้องมีเอ่อ
ก็ไม่ต้องแปลกเขาได้มีเสียง ของช่องเคซายเข้ามาเราดูรีวิวนะครับ
ภายหลังนะครับ อันนี้ก็คือไม่อยากการเห็นเปลี่ยนแปลงนะครับความรู้สึกนะเห็นแล้วมันรู้สึก ไม่ไหวนะครับแต่ก็ช่างมันนะครับ ก็อาจจะทำอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็ได้นะครับมากิจกรรมการ์ดนะครับกิจกรรมการ์ดรอบนี้นะครับมีมาใหม่มาสองใบจะแบ่งออกเป็นการ์ดดีหนึ่งใบนะครับแล้วก็ การ์ดเทศกาลหนึ่งใบนะครับ คือ การ์ดเวอร์ชันนี้นะครับ สามารถเนี่ยจะเหมือนตัวเก่าเกือบจะเหมือนเลยนะครับเพียงแต่เพิ่มเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มทักษะนิดๆหน่อยๆนะครับ
เจอเป็นสกูนะ
ความสามารถเป็นเด็กสมัยก่อนนะครับค่า stat นี้บวกทีละสอง point นะครับจะมีแค่เฉพาะค่าชนะเกมโบนัสนะครับที่เพิ่มมาสี่ point ส่วน skill เหมือนกันนะครับ อ่ามาดูความสามารถกันนะครับ
เจอเป็นมดเฟืองของจิโคโร่เลย
สำหรับจี้เครื่องรางเนี่ย เมื่อฉันอยู่บนแลนด์มาร์คของฉันป้องกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ป้องกันฝ่ายตรงข้ามเดินผ่านแลนด์มาร์คของฉัน ป้องกันการโจมตีและ จี้เครื่องรางที่เกี่ยวกับการบวก marble ผลนะครับ เพราะถ้าเกิดเป็นตัวเก่าเนี่ยมันจะแสดงผลนะครับ
เรียบร้อยครับไม่ออก
สำหรับ skill เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือ เมื่อฉันตกไปยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าบันทางและย้ายไปยังเมืองของตัวเราเองนะครับ โอเคก็ตามนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับส่วนอัพเต็มตัวนี้เนี่ยจะเป็น พ็อปเสริมนะครับก็คือเป็นคัมภีร์ก่อสร้างก็คือสร้าง อาคารหนึ่งบวกหนึ่งนะครับสร้างได้สอง สองได้สาม สามได้แลนด์มาร์คนะครับ
อ้าวซื้อไม่เข้านะครับจังหวะนี้รู้จักโคอี้แล้วนะครับซื้อไม่เข้าสมหน้ามัน
ตัว นานะนี่ก็คือจีนมันจีนตรงไหนมันจีนตรงนี้เลยนะครับ แล้วมากกว่า นะครับ นี่ก็คือคุณเสานะครับส่วน skill น่าจะเป็นการ นะครับป้องกันการละมั้ง นะครับตัวนี้แต่ว่า
โคตรมีความแหลก
นะมันจะไม่ค่อยอะไรมากกับตัวนี้เท่าไหร่นะครับแต่ก็เก่งอยู่นะครับ เหมือนได้แบบการท่องเที่ยวนะ นี่ครับการ
โอ้โหออกเบิร์นสิบออกเบิร์นสิบได้ไงวะ อ่า มาอยู่มาอยู่
โอเคกิจกรรมรอบนี้นะครับ ผสมการ์ดแบบ ผสมมาเองอะไรก็ได้นะครับ
อ่าถ้าสั่นไม่ร่วงชีวิตนายจบแน่
รอบนี้การ์ดเนี่ยคือการเปิดแพ็คการ์ด
อย่านะเออ
เดียวเลยนะครับ ซึ่งรอบนี้ทางกิจกรรมเกาหลีเนี่ยเขาปรับ rate การเปิดแพ็คการ์ดให้ได้ S บวกสูงมากนะครับก็คือได้การ์ด S บวกก็ง่ายแล้วก็การ์ด S ก็ง่ายเช่นกันนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่า กด enter ได้เลยนะครับ คือมันง่ายระดับเกาหลีครับก็คืออาจจะต้อง แต่ก็นิดหน่อยแล้วนี่หกสิบใบนะพันเพชรได้ใบลานหนึ่งใบกับฟลอร์บินสองใบนะครับ แต่จะบอกให้น้ำตาไหลนะครับ ทุกครั้งที่เราซื้อแบบสองร้อยสี่สิบเพชรนะครับเราจะได้การ์ด
จากเกาหลีโคตรใจเลยว่ะ
ซึ่งจะสุ่มเป็นการ์ดเหรียญดอกไม้กับการ์ดโรดี้หนึ่งใบนะครับ อ่ะ ก็มาดูกันนะฮะว่าจะได้อะไรได้บ้างนะครับ
วันนี้เราก็นะเขาไม่เข้าต้นจนกันนะไม่งั้นเขาจะ
สามใบนะครับ จะแลกเป็นทองสองแสนนะครับ
ซื้อเมืองเราได้ครับแล้วทำให้เราลำบากนะครับ
ห้าใบจำกัดหนึ่งครั้งแลกเป็นการ์ดจำนวน S บวกนะครับ
อ่า มารู้จักเราซะแล้วนะครับ
ใบ แลกเป็นการ์ด สี่เพชรนะครับอ่า
เป็นเบิ้ลหกได้ไงวะเนี่ย
ก่อนท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องดูถุงเมืองด้วยนะครับว่าเป็นถุงอะไรครับผมแดงเป็นการ์ดเพชรนะครับ
อ่าเบิ้ลสิบสองถือว่าเป็นการการแลนมา
นะครับ ทองก็จะเป็น
แล้วทอยเจ็ดเพื่อบินด่วนนะครับ
สามเพชรก็แลกเป็น
อ่าบินด่วนจะออกไหม
ต่อไปฮะเป็นลูกบาศก์นะครับ
เรียบร้อย
เจ็ดครั้งนะครับ
โอ้สุดยอดจริงๆเป็นหนอกด้วยเนาะ
ลูกบาศก์
โอ้ตอนนี้นะครับ
นะครับได้หัวหอมมานะฮะ
ก็เป็นอะไรที่
หัวหอมนี่ก็
อ่าเริ่มได้กำไรแล้วนะครับ
แลกได้เหมือนกันนะ สามใบจะแลกเป็น
หลังจากที่รู้สึกเล่นขาดทุนมานิดนึงนะครับโอ้
การ์ดดอกไม้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ ลูกหกใบจะแลกเป็นการ์ด
ดาโคอีเรารู้สึกจะลำบากมาก ในการเล่นช่วงนี้นะครับ นะครับขึ้นแบบนี้มีคนดูหนึ่งคนปะไม่รู้อะ ครับ โอเคหมุนหมุนลูกบ้านก็หมุนแต่แล้วเนาะ กี่นาทีแล้วอ่ะมันยาวเนี่ย ก็จบการ live stream เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืม จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน
แล้วก็ ช่วงนี้นะครับจะเป็นการเซลล์ในการอัพ